แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คืบหน้าล่าสุดสำหรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน ดิจิทัล Wallet หรือเงิน ดิจิทัล Wallet นะคะ ล่าสุดสำนักงบประมาณยืนยันนะคะ หากรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายเสร็จ พร้อมแจกเงินกลุ่มเปราะบางทันทีในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเงินดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาท สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดเพิ่มเติมก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นายเฉลิมพลเพ็ญสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณได้เปิดเผยถึงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัล Wallet โดยเฉพาะการจัดเตรียมงบประมาณไว้แจกให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบาง สิบสี่ ล้านคนว่าเมื่อรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็สามารถใช้งบประมาณเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาทมาใช้แจกกลุ่มเปราะบางได้ทันทีภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โดยไม่มีปัญหาใดๆ แต่หากมีการเปลี่ยนชื่อโครงการก็ไม่กระทบ โครงการดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากอยู่ในวัตถุประสงค์กระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วนะคะ ทั้งนี้การปรับเปลี่ยนชื่อของโครงการดิจิทัล Wallet ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลซึ่งจะแถลงต่อรัฐสภา แต่ที่ผ่านมารัฐบาลได้เขียนไว้ในงบกลาง มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนายเฉลิมพลระบุนะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อมีการได้คณะรัฐมนตรีหรือครม.ชุดใหม่ และมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็สามารถใช้งบประมาณเพิ่มเติมวงเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท มาดำเนินการได้ทันที เพราะที่ผ่านมามีการลงทะเบียนคนกลุ่มนี้ไว้แล้ว ส่วนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ยังต้องรอขั้นตอนการพิจารณาของรัฐสภา เพื่อนำมาใช้ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไป สำหรับการเตรียมความพร้อมของแหล่งวงเงินโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เพื่อแจกให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่สิบห้า ล้านคน วงเงินรวม สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท เดิมตามมติคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัล ได้เห็นชอบแหล่งเงินจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแบ่งเป็น หนึ่ง การบริหารการคลัง และการบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท สอง การบริหารการคลังและการบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัล Wallet หรือเงินดิจิตอล Wallet สำนักงบประมาณยืนยันนะคะ หากรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายเสร็จ พร้อมแจกเงินกลุ่มเปราะบางทันทีในเดือนกันยายนนี้ นี่คือความคืบหน้าล่าสุด สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด